กินอาหารในยุคโซเชียลต้องทำยังไง ไปดู จะกินหมดไหมเนี่ย อย่าพึ่ง ถ่ายรูปก่อน แฮ่ ถ่ายให้ครบทุกถาด ได้รูปแล้ว สบายใจ อย่าพึ่ง คิดแคปชั่นก่อน เผื่อไม่สวยจะได้ถ่ายใหม่ คิดแคปชั่นอะไรดี IG ก็ต้องโพสต์ เพื่อนก็ต้องอวด สตอรี่ก็ต้องลง ไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อน ได้แคปชั่นแล้ว โพสต์ก่อนไม่รอแล้วนะ สบายใจกินได้
พี่คะหมดเวลาแล้วค่ะ
อ้าว ไม่ทัน กลับ
พี่คะยังไม่จ่ายตังค์
ลืมจ่ายตังก่อน <gasps> เงินไม่พอ
เชิญหลังร้านเลยค่ะ
อ๋อ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้